やれろ。
ขณะนี้เวลา กี่โมงวะ 13:28 น.คือตอนนี้กูง่วงมากครับ บอกตรง ง่วงมากเลย เอาไงดี ไปไหนต่อของกูต้องไปไหนต่อวะเนี่ย เดี๋ยว ผมไปข้างนอกได้ไฟกับผีแน่นอนครับ แต่ว่าตอนนี้กระสุน you know กระสุนไม่มี เอาไงดี ประตูเอกุญแจเนี่ยไขข้างบน ส่วนอันนี้เอาไว้ผสม แต่ว่าตอนนี้ เอากระสุนน้ำแข็งดีไหม ได้ไฟกับนิมิสิตอะ เอานะ ผสมมานะ เอากำ <laughs> ผิดสูตร ผิดสูตร นี่ต้องสูตรนี้ สูตรนี้ แล้วก็สูตรนี้ ใช้ยาวบอกตรง สูตรเดิมครับ เยี่ยม แล้วก็จะเหลือแกเน็ตราวนะแกเน็ตราว เป็นพ้องเก็บไปเลย กระสุนไม่น่าจะมีให้เก็บแล้ว เอาแกเน็ตเป็นหลักนะ ส่วนลูกซอง โอเค ไป พร้อมลุย ถ้าจำไม่ผิดข้างนอกเนี่ย มันจะมีพลังงานเพลง นี่ไงพลังงาน นี่ อีใหม่ เงียบ เงียบเลย สี่นัด <laughs> สี่นัด เงียบเลย เฮ้ยเก็บยาก่อนเด หมุนไพ่หมุนไพ่ เก็บก่อน สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ถ้าคุณคนเหมือนผมลองคุณอย่างไม่ คอยชาร์จ ชาวล็อก อ่ะหมดแล้วพอแล้วไม่มีกระสุนให้เล่นแล้วป้า เก็บยาเดี๋ยว เก็บยา ปะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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  เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนหอนาฬิกานะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เราจะไปเก็บของก่อนไหมอะ นี่ของอยู่ห้องเนี้ย เก็บของก่อนมก ตรงเนี้ยมีที่เก็บกระสุนอยู่6ลูก สมุนไพร สมุนไพรเฮ้ย เฮ้ย เห็นอย่างที่ผมเห็นไหม พลังงาน มันมีพลังงานบางอย่าง อ่ะตายละ เดี๋ยวข้างบนน่าจะมีแมงมุมแต่เราไม่ยิง ไปดีกว่า เสียงอะไรวะ ใช่ <laughs> ใช่ใช่ไหมมึงอีกแล้วใช่ไหม มึงอีกแล้วใช่ไหม อะไรอะไรอะไร นี่ไงง่ายง่ายไหมไปละ เอาแล้ว ไอเนี้ยกินได้เลยนะ แล้วก็มาผสมเอา ไปไหนต่อดี ไปไหนต่อดี นี่ข้างบน เรามาลุ้นกันว่าข้างบนจะมีอะไรเก็บ ระหว่าง กระป๋อง <laughs> โง่ๆสีแดง2กระป๋องหรือว่ากระสุนปืนหัวระเบิด มาลุ้นกัน เยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยม <laughs> Silver Gear บักหาเอ้ย ปิดสรรหาไว้ก่อน ไว้ก่อนห่วงของเยี่ยมเลยเยี่ยม เกเน็ตว้าวว้าว แต่ใจอยากได้ดินปืนมากกว่าวะ ไว้ก่อนเลยไม่ได้ใช้หรอกปืน นะ ยังไม่ได้ใช้อ่ะ สมุนไพร4อันก็น่าจะพอ เรามาฟังกันเรามาเล่นเกมกัน เสียงโทนสูงนะโทนสูง แต่ละครั้งอ่ะ ไอแป้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันบางอันก็จะสูงอยู่บนต่ำอยู่ล่างบางทีก็ต่ำอยู่สูงอยู่ล่างต่ำอยู่บนนะ เดี๋ยว ต้องฟังเอา ใช่แล้วก็อันต่อไป โอเคอันต่อไป ไม่ใช่ นี่แหละ โอเค ไม่ใช่ไปอันบนน่ะถูกแล้ว โอเค next ไม่ใช่ทุ้มยังเสียงทุ้มยังวะ play เยี่ยมแล้วจะได้ชิ้นส่วนจะได้ชิ้นส่วนกุญแจมา ไปเก็บ แล้วก็ผสมกัน เป็นอันนี้ ไป เตรียมเลยเตรียมไฟเลย ไป ฉากเนี้ยมันมีให้เลือก2ทางระหว่าง ฉายสปอตไลท์ใส่ตาหรือถอดปลั๊กสปอตไลท์และช็อตมัน แต่ถ้าเกิดเราทำอย่างที่ผมบอกอะถ้าเกิดช็อตมันเราจะได้กระป๋องสเปรย์มาเนี่ย use the light and use the cord นะ use the cord นั่นเอง ดึงปลั๊กแล้วก็ช็อตแม่ม ช็อตแม่งเลย ถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ของนะเราจะไม่ได้ของ โอเคได้แล้ว มองหน้าครับพ่อง <laughs> หน้าพ่องเลย กระสุนน้ำแข็งมี24ประเด็นคือ อ่ะเรายังไม่เจอตรงนี้นะ ยังแต่ได้เจอแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงเจอแน่นอน น่าจะเป็นตรงนี้นะไม่ลานกว้างกันในห้องเนี่ยห้องเนี้ย แน่นอนครับ หมอปอนฟันธง โอ้ย เดี๋ยวไปขายกุญแจก่อน ว้ายต่อยไม่โดนกากกาก ไปเหี้ยเย้ยยิงไปกี่ลูกแล้ววะ ยิงไป4แล้ว หลบเหรอมึงหลบเหรอ เอ้า9 นัดไม่ตาย เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่ โอ้โหใช้ตั้ง10 ลูกนะเปลืองว่ะ เปลืองจังเลย เดี๋ยวตรงเนี้ยมีแกนเน็ตสีขาวให้เก็บ ตรงศพตรงศพ นี่ เอาไว้ผสมนะ อ้ายอย่ากัดกู ใกล้ละเดี๋ยวเรื่องในหอนาฬิกาใกล้จบละ นี่มีโน้ตมีโน้ต เดี๋ยวเก็บของข้างหลังก่อน ไว้ก่อนแล้วกันช่องมีแค่3ไอ้ตรงเนี้ยผมอาจจะงงนิดหน่อยนะ ผมจำไม่ได้ว่าหินสีไหนวางตรงแท่นไหนละหินสีอะไรมันลดหรือเพิ่มกี่ชั่วโมง เพราะว่าเราต้องทำให้นาฬิกามันหมุนเที่ยงตรงทุกเรือนนะ คือแบบเดี๋ยวต้องให้ทำให้เรือนกลางเนี่ยมันหมุนเที่ยง หมุนไปอยู่ตรงเที่ยงนะ ผมจะมั่วไปก่อนนะ มั่วไปก่อน พออันนี้ลด1 ชั่วโมงลด1 ชั่วโมง อันนี้เพิ่ม2ถ้าอันนี้บวก4ก็ใช่เลย ปืด กำ อันนี้สีนี้บวกเท่าไหร่วะ อันใหญ่บวก6อันใหญ่บวก6ไม่เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาออกโอเคใส่ผิด โอเคแล้วก็อันนี้สีขาวไปแทน เอ้าหินสีเดิมนี่หว่า เอาใหม่เอาใหม่สีดำสีดำ เอาสีเหลืองก็ได้อะ โหมันย้อนไปยาวจังวะ ไม่ใช่ละมั้ง ใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ไหม สีขาวบวก6หมุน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 เอากำ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นมา ยังไงเนี่ย ลองอันแรกเป็นสีดำ อันนี้เป็นสีขาว แล้วก็อันนี้สีเหลือง ใช่ใช่ไหม อย่าหยุด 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 เยี่ยม พอเราได้มาเราก็ผสมนะ ตรงระฆังนั้นเรายังเข็นไม่ได้ ไม่มีแรง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้มีฮอมาช่วยแล้ว ใส่ไปแล้ว เก่งเก่ง
You're saved. Down here!
กูอยู่นี่ It's finally
It's finally over.
over. ทุกอย่างมันจบแล้ว กูมาให้มึงกลับบ้านอีดอก
No.
หมดกัน หมดกัน จบเลย เกือบสวยแล้วจิว โดนจกไหลไปที ถ้าเล่น ถ้าตอนฉากไอ้นั่นอะ ไอ้อะไรวะ ถ้าตอนรถไฟอะ ถ้าเราเลือกที่จะไม่กระโดดออกนอกรถ เฮ้ย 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 จิวเธอจะตายไม่ได้ เธอจะตายไม่ได้ เดี๋ยว ใส่กระสุนกัน เฮ้ย เฮ้ย พูดเป็นเล่น ยังไม่ตายอีกเหรอ มึงถึกไปแล้วนะ เย่ตายแล้ว ถ้า พูดต่อนะ ถ้าตอนรถไฟอ่ะ ถ้าไม่เลือกที่จะโดดออกนอกหน้าต่างอ่ะ ตอนเจอนีมิสิตตอนเนี้ยมันจะไม่มีบาซูก้า เพราะว่ามาถึง อะไรอ่ะ มาถึงคาร์ลอสจะมาช่วย พอคาร์ลอสมาช่วยยิงบาซูก้าระเบิดเสร็จคาร์ลอสก็จะสลบไป
I'm sorry, Jill. Please, wake up!
จิวจิว
Jill! Jill!
October 1st, night. I woke up to the sound of falling rain. I can't believe I'm still alive.
ฉันแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันยังมีชีวิตอยู่นะ นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ส่วน หลังจากเนี้ย จะเป็นในเรื่องของคาร์ลอส
Carlos?
It looks like our roles have been reversed from when we originally met, huh? Don't worry, Jill. This chapel is safe.
หน้าที่ของเรา คือไปเอาเซรุ่ม
I've been infected by the virus,
ในโรง พยาบาล
haven't I?
สีแดงกับสีม่วงมาผสมกันแล้วก็ให้จิวไว้
Hey! Take it easy.
นะ
I'm okay. Don't feel any pain. But that's what bothers me. If I can't feel anything, then what does that mean?
Don't give up, Jill. I'll take care of you. Whatever you do, don't let that virus beat you.
จิวเธออย่ายอมแพ้สิ ตอนเนี้ย ไปไหนดี ไปดีไหม ปืนมันก็ให้กูมาแค่เนี้ย ยังไงเดี๋ยวติดตามชมต่อ part หน้า สำหรับ part นี้ สวัสดีจ้ะ